สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมมนนท์คนชอบตกปลาเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เรามีนัดกับทีมงานจะไปกินข้าวป่ากันนะครับผม ตอนแรกว่าจะเอามะละกอไปตำด้วยนะครับผมเกิดเป็นกระเพาะกระทันหันเลยไม่ได้เอาไปนะครับผม ขั้นตอนแรกก่อนจะไปตกปลาเราไปใช้สิทธิ์ เลือกตั้งกันก่อนครับผม ไปเลือกตั้งที่วัดนะครับผมเลือกนายกครับผม นายกอบต.สทครับผมครับวันนี้จะเรียกอย่างนี้นะครับผมไปเอาไปใช้สิทธิ์กันนะครับผม ก่อนจะไปตกปลาใช้สิทธิ์กันด้วยนะครับผมครับผมเดินทางครับ สิทธิ์กันครับ
อืม
ครับผมใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับ ไปตกปลา อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้ลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับผมตกเป็นสปิ๋วแบบไร้สารนะครับไม่ใส่ตะกั่วฟิวนะครับผม กับชิงหลิวระยะ 5.4 ตกเป็นแบบไม้ตาย นะครับชิงหลิวไม้ตายตะกั่ววิ่ง วันนี้เรามาเป็นหมายธรรมชาตินะครับผมเป็นหนอง หมู่บ้านนะครับ หนองหลังหมู่บ้านนะครับผมมาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับวันนี้มากับ ทีมงานนะครับผมด้านโน้นเล่นเป็นหน้าดินนะครับผม หน้าดินเยอะครับผมด้านโน้นนะครับ ส่วนด้านหนึ่งเล่นเป็นชิงหลิวกิงกอกับสปิวนะครับผม มาดูว่าจะเป็นยังไงนายใหญ่นั่งตรงโน้นนะครับ ลุ้นๆครับผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10 โมงแล้วครับถึงหมาย นี้เป็นหน้าหลังแนะนำมานะครับตอนนี้หน้าหลังไปนอน ปีเล่นอยู่ตรงโน้นนะครับผมตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมนะครับ
แล้วหลังรอหมาหอนกลางวัน
<laughs> ด้านหลังรอหมาหอนเลือกตั้งนะครับไม่หอน <laughs> นี่
แล้วหลังรอหมาหอนตอนกลางวันครับ
ครับผมลุ้นๆครับ งอถึงที่ไรขึ้นไรขึ้น พอดีไง มันขึ้นหน้าบอ
ผมว่าผมได้ใช้เวลาส่วนหนึ่งของทริปนะครับผมเพื่อมานั่งคุยกับตัวเอง และผมก็นึกขึ้นได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องพยายามพิสูจน์อะไรกับใครว่าเราตกปลาเก่งแค่ไหนนะเราแค่พิสูจน์กับตัวเองก็พอว่าเรามาตกปลาแล้วเรามีความสุขแค่ไหนก็พอนะครับผม
ครับผม ตอนนี้ได้เวลาย้ายหมายแล้วครับผมปลาไม่เข้าเลยครับโดนหน้าหลัง ขีดตัวมากเลยครับผม หน้าหลังขีดตัวมากครับวันนี้ ปลาเยอะเงียบเก็บหน้าดินหน้าเดินทีมงานมาด้านข้างนะครับผมมากัน4 คันนะครับผม รถ4 คันเลยนะครับวันนี้ทีมงานใหญ่ครับผม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราย้ายไปหมายธรรมชาติอีกหนึ่งหมายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้ขอแค่ได้มีคลิปลงนิดหน่อยนะครับผม ฝากนาๆที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไปครับเดินทาง 1,000 กิโล จากดอนมวยมา ผมมีฟ้า อะไรไฟน้องหน่อย ครับผม ตอนนี้ลงเบ็ดเรียบร้อยครับหมายที่2นะครับผมของวันนะครับ หมายที่3น่าจะเป็นที่นอนครับ น่าเป็นที่นอนอยู่บ้านครับ ตอนนี้นะหนึ่งลงเบ็ดไปก็ตอดแล้วครับผมปลาซิวนะครับผม เหยื่อของเรามันจะเน้นไปด้านปลาซิวนะครับผม ทีมงานครับเล่นหน้าดินด้านข้างนะครับผม ปลานี่ลอยมาเห็นสายเบ็ดนี่วิ่งหนีนะครับนึกว่ามองสางกันนี่นะครับผม ครับผมลุ้นครับลุ้นไปด้วยกันครับผม จะถ่ายบรรยากาศดูเลย เฮ้ยเอาไซเกมมาเลย เกมมาคือว่าโต๊ะเบ็ดเลยวะ พูดนะโอ้แล้ว
โอ้ วัดจังเงินน่ะ
หักเลย
มันก่ออย่าง
ยังวะ สุดยอดตัวปลาทำให้เบ็ดผมหักได้
โอ้วัด โคตรดี
คันที่สอง
ครับผม
โอ้ยตกใจเบิดกูเอาคันเบ็ดไปแล้ว
สมราคาจริงเบ็ดมึงไงก็ก้อมันกูเลยอย่าไปวัดเด้อก้อมือกูด้วย งอนเบ็ดผมไงนี่แหละ
แห้งเลี้ยวยาในวัดกระซ่าโคตร
แม่งเลยเบ็ดก็
ท้องกระซ่าอีก
ครับผม ปลาตะเพียนแต้มแรกนะครับ เบ็ดซื้อมาคันละ1,000 กว่าบาทครับผมหักเรียบร้อยนะครับผม คันที่2ครับสปิว ต่อไปจะผลิตใช้เองนะครับคันสปิว ประมาณครับเบิ้งหนามันไว้นี่ ต้มเห็ดเบ็ดผมหักนี่ เจมานี่เหรอ
มันมีดอกมันกระซ่าอีกมึง
ไอ้กูเห็ดน้ำสมุสาม
โอ้ยเนี่ย
ครับผม ตอนนี้เล่นเป็นชิงริวแล้วครับสปิวหักไปเรียบร้อยนะครับผมเจอตะเพียน
นอนกันอยู่เบิดมืออยู่
ไซรูครับผมรูหักออกอีก8 ขีด ไป รุ่นกันเงี้ยวๆแพทหมวกอยู่ใช่ปะ
กระเป๋า
มาขั้น มา มันใช้พุ่มดิ กินของกัน8 โมง
ปั๊บคืนนี้จะมาหันไตมัน ปลายมันน้อยหนึ่ง
นั่นน้ำ
กินสู้
คันเบ็ดหักกินอะไรก็อร่อยครับ ฮ่าฮ่า
ขึ้นคือที่เป็น
ลมพัด
อืม
ง่ายๆ
การที่เรามาตกปลาเราไม่ได้หวังแค่จะได้ปลาอย่างเดียวนะครับผม เราหวังได้เจอเพื่อนมิตรภาพที่ดีสำหรับปลาสำหรับผมแล้ว มันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการที่เราได้ออกไปตกปลานะครับ แต่ความสำคัญมันคือเพื่อนและมิตรภาพที่เราเจอร่วมกันเวลาไปบ่อไปธรรมชาติ เราสามารถคุยกันได้นะครับผม เจอกันสามารถทักพูดคุยกันได้แบบไม่ต้อง เคยรู้จักกันมาก่อนเราก็พูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ปลาเยอะแยะหรือไม่ได้เลยก็เป็นได้ แต่
ระเบิดคัน
บอกให้รู้ไว้ว่า
ตกสปิว
สำหรับผมแล้วนักตกปลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดนะครับผม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
นี่ไปเดียวว่า ว่าปลามันขึ้นไก่ เยอะเลย เขียนในห้างจะดิน น้อยตัวขึ้นไป
วันนี้เราเอาเหยื่อมาถมแล้ว เซียนตอนนี้ก็เซียนกำลังตีเหยื่อลงไปนะครับ
เออมาออยไว้ไม่ นี่ยังไม่ตก ปลามันบอกว่าโอ้กูอิ่มแล้ว <laughs>
บรรยากาศตอนนี้นะครับผมเป็นประมาณ4 โมงครับ
จะโมง4 โมงกว่าแล้วบ่นะ
อืม
4 โมง 10 นาที
โอ้ยว่าสิเว้าหรือเว้าบ่กินเบียร์กินบ่ได้ตีเหงื่อแบบว่าอีกก้อนหนึงไหลปลา อีกก้อนหนึง เหงื่อเขากินนะไหล ก่อนสายว่าปลาลงขึ้นครัวมาแต่ก็วันนี้ เจ็บเว้ย เดี๋ยวอยู่ โอ้ เดี๋ยวมาเลยอ่ะ โอ้แสบท้องเลยกิน หนึ่งเดินรอบสระหนึ่งรอบนะครับตอนนี้รอดแห้วแล้วครับผมน้าหนึ่งนะครับ น้าหนึ่งรอดแห้วนะครับผมกับผมได้หนึ่งแต้มนะครับโคตรคุ้มเลยครับคันหักนะครับ คันพันกว่าบาทนะครับหักนะครับปลาตะเพียนเล็กน้อย ดูผลงานน้าหนึ่งครับผม ตอนนี้น้าใหญ่ น้าจิมมาน้าพนมกรกำลังแห้วอยู่นะครับผมแล้วก็ทีมงานฟังในอีกสองนะครับผมยังเงียบอยู่เลยนะครับ ครับของน้าหนึ่งนะครับผม เล็กใหญ่นับหนึ่งครับผม
เล็กใหญ่นับหนึ่งครับผม รอดแห้วรอดแห้ว
กล่องกระสันก้นเบิงไล่ตาไปเลยเดี๋ยวนี้
มันเป็นแบบนี้เหรอ
ครับผมเราจะเดินไปดูน้าพนมกรกันนะครับว่าน้าเขาได้กี่ตัวครับ มองมาทีไรเห็นน้าแกสับทุกทีเลยครับผม เจ็บขาให้ เป็นไงบ้างนะได้กี่ตัวแล้วครับนะ ยังแห้วอยู่เลยครับผม นะพนมกรยังแห้วครับมาด้วยกันครับผมแต่ว่าเดินรอบบ่อแล้วครับ แห้วครับผมแห้ว ตอนนี้ การเลือกดูหมายตีปลาช่อนนะครับเราจะตีมันมีโพรงหญ้าด้านข้างนะครับผมคิดว่ามันต้องกัดแน่นอนครับ เอาคันเวตกชะโดนะครับผมมาตกไอ้ช่อนนะครับวันนี้ ไม่กัด ไปครับผมไปตกชิงหลิวต่อ ครับผมสรุปผลงานปลารวมผมได้1แต้มกับนั่น1คนละแต้มนะครับเราจะทำการปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับผม
ไซส์คันหัก
ไซคันหักนะครับผม น้าหนึ่งจะได้ตัวเล็กกว่าผมนะครับผมน้าหนึ่งตัวนี้ตัวเล็กนะครับผมทำการปล่อยนะครับผม
ต่อไปผมจะเข้าวัดแล้วครับ
ไปเลย แต่ว่าไทยไกลแน่มองเห็นปลาไหลไปเนี่ย ปลาลอยไปเนี่ย ทางถึง
อู้หนาวเลยวะ
ทางถึงดิ
ไม่ยังโอ้เลย
ไป คืนสู่ธรรมชาติของเจ้า วันนี้ข้าขอยอมแพ้ ครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ครับผมกลับสวัสดีครับ เจมาปิดคลิปสิ เก็บเบ็ด
ลงน้องไว้เพื่อสูงหน้า
หัวหน้าตีไปหาหัวหน้า เฮีย
แล้วมึงอย่าหา
ตำห้องใหญ่ คิดต่อทั้งหมด
นี่ต่อแหละ แม่ติดอันบ่ อันนี้
อันนี้คิดซะว่าเป็นคลิป วันเลือกตั้ง
ปลามันไปเหลือกตักอยู่
สงสัยปลามันไปถาฟังผลเลือกตั้งบอกกินเบ็ดเลย
ครับผม ตอนนี้เรากำลังทำ เครื่องอบนะครับผมเราจะไปทาเป็ดนะครับเราจะทำเป็ดอบปี๊ดกันนะครับวันนี้ นายใหญ่กำลังทำการถอนขนนะครับ น้าจิมมากำลังทำการถอนนะครับผม
ถอนหลักลาย
ครับผม ถอนหลักลาย ตอนนี้เรากำลัง จะปรุงนะครับปรุงให้มัน ได้รสชาติเลยนะครับผมทีนี้เราจะไปทาเป็ดนะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าจะเป็นยังไงเป็ดมันจะไหม้หรือมันจะสุกแบบอร่อยนะครับผมติดตามชมกันนะครับ ครับผมตอนนี้เปลี่ยนแผนนะครับว่าจะอบฟาง กลัวมันนานครับ เราจะทำการนึ่งแทนนะครับผม เป็ดโคตรมันเลยครับผมเป็ดเลี้ยงเองที่บ้านนะครับ พอเราไปตกปลาไม่ได้เราก็กินเป็ดที่บ้านนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ